หุ่นแบบนี้นะครับแค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยจะสร้างได้ไหม ผมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับเพราะว่าการสร้างมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันคือการสร้างความเสียหายให้กับมวลกล้ามเนื้อในร่างกายของเรา ซึ่งเราจะสามารถทำได้ผ่านการเล่นเวทครับซึ่งก็คือวิธีที่สร้างความเสียหายแบบมีประสิทธิภาพสูงสุด เพราะว่าทุกครั้งที่เรายกเนี่ยสมมุติเรายก สิบ rep เนี่ย rep ที่ เก้า ที่ สิบเนี่ยมันจะเกิดการฉีกขาดของกล้ามเนื้อเบาๆ ซึ่งก็คือสัญญาณไปกระตุ้นสมองให้สร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ยทรัพยากรตอนนี้ที่เรามีเนี่ยมันไม่พอสมองเลยต้องสร้างมวลกล้ามเนื้อเพิ่ม ต่อมาคือเรามีทรัพยากรให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มหรือเปล่า เรากินโปรตีนถึงไหมนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้องกินประมาณ หนึ่งถึงสอง เท่าของน้ำหนักตัวนะฮะ และที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่การสร้างกล้ามเนื้อเกิดขึ้นเนี่ยในร่างกายเราไม่ใช่ตอนยิมนะครับ เพราะว่าตอนยิมเนี่ยมันคือการสร้างความเสียหาย แต่มันคือตอนเรานอนครับปึ๊บ ปุ๊บตรงเนี้ยก็เลยสำคัญมากๆนะครับ การนอนอ่ะคือเวลาที่ดีที่สุดที่ร่างกายเราจะสร้างกล้ามเนื้อ เล่นเวทเพื่อสร้างความเสียหายกับร่างกาย สมองจะได้ส่งสัญญาณไปหากล้ามเนื้อว่าโตนะโตนะ ต้องการทรัพยากรเพิ่ม กินโปรตีนให้ถึง และนอนให้พอครับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน